สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel เป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรต้นไม้หายากและไม้มงคลพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ มี พืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะที่อยากนำเสนอ นะครับมื้อนี้นำเสนอเกี่ยวกับ เป็นไม้มงคลพี่น้อง เป็นไม้มงคลนะครับที่ สมควร นำมาปลูกนำมาประดับนำมาเพาะเลี้ยงไว้ใน บ้านของเจ้าของ นะครับที่เป็นต้นนี้อย่างนั้น ตามเลยครับพี่น้องพี่น้องครับพืช ที่ว่านี่นะพี่น้องเนาะต้นไม้ที่ว่านี่ก็คือ ต้นไผ่พี่น้อง ต้นไผ่ นะครับ จัดว่าเป็น พืช มงคลชนิดหนึ่ง ไม้มงคลชนิดหนึ่งพี่น้อง เพราะว่า มีความเชื่อมโยง ในทางพระพุทธศาสนานะครับอย่างเช่น องค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับทรงเสด็จประทับอยู่วัดเวฬุวัน นะครับ วัดเวฬุวันก็คือวัดป่าไผ่พี่น้อง ฉะนั้นเพิ่นจึงเอานามของไผ่มาเชื่อมโยงในความเป็นมหามงคลกับพืชต่างๆโดยเฉพาะ ไผ่ที่ทางช่องกะโป๋ Channel ที่มานำเสนอมื้อนี้เนาะพี่น้องเป็นไผ่มงคล นะครับก็คือนี่พี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่า ไผ่น้ำเต้าพะนะพี่น้อง นี่ลักษณะขอพี่น้อง ลักษณะขอลักษณะลำ ไผ่น้ำเต้าก็คือเป็นไผ่อีกชนิดหนึ่ง พี่น้องที่ คนนิยม ผู้คนนิยมเอามาเลี้ยงมาปลูกไว้ในบริเวณบ้านของเจ้าของ นะครับ มีความเชื่อว่านะพี่น้อง บ้านหลังใดหรือครอบครัวใดหรือ ตระกูลใดนะครับปลูกไผ่แล้วก็เจริญงอกงามดี นะครับนั่นหมายถึงความมั่งคั่ง ของตระกูลนั้นมันที่ทำการค้าการขาย ก็ที่เจริญรุ่งเรืองนะพี่น้อง นะครับ ไผ่น้ำเต้างามดีไผ่น้ำเต้า ลำสวยนะครับ สีสดนะครับ มีการกระจายพันธุ์ได้ดี เจริญเติบโตดีนะครับ หมายถึงกิจการของครอบครัวนั้น หรือของตระกูลนั้น เป็นไปด้วยดีนะครับ เจริญงอกงาม เจริญรุ่งเรือง มื้อนี้ทางช่องกะโป๋ Channel นะครับ พี่น้องก็เลยอยากนำเสนอต้นไผ่น้ำเต้า ซึ่งจัดว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่สมควรนำมาปลูก สมควรนำมาเลี้ยงไว้ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะก็คือเป็นแบบนี้พี่น้อง ลำของลาวเป็นแบบนี้ แล้วก็กิ่งของลาวก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง เป็นไม้กลางแจ้งนะครับ นี่ค่อนข้างที่สูงแน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าลาวอยู่ในป่านะครับ ลาวอยู่ในป่าก็เลยข้อก็เลยบ่ป่องสวยงามปานใดนะครับ ลาวอยู่ใต้แสง ลำข้างในก็แบบนี้พี่น้อง มีความสูงจริงๆ แล้วบ่เกิน 5 เมตรพี่น้อง มีความสูงบ่เกิน 5 เมตร แล้วก็เป็นไผ่ที่มีใบค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ลำกอดป่องนะครับ ข้างล่างเป็นเต้า แล้วก็สิแหลมขึ้นมาทางปลาย แล้วก็เป็นเต้าอีกไปเรื่อยๆ พี่น้อง ยิ่งป่องสวยเท่าใดยิ่งแสดงถึงความเจริญงอกงามเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเฮาสินำไปกินบ่ได้ดอกพี่น้อง มันขม ไผ่ชนิดนี้ขม ถึงสิตัน หน่อสิตัน แต่ว่าหน่อแข็งแล้วก็ขมนำ เพิ่นเหมาะสำหรับปลูกไว้ประดับประดาบุญญาบารมีของผู้นำมาปลูก พี่น้อง เป็นไผ่ที่แตกกิ่งก้านสาขาได้ดี แล้วก็ให้ความร่มเย็นนำ ให้ความร่มเย็นนะครับ เพราะว่าลาวแตกง่าแตกกิ่งแตกหยังถี่ แล้วก็หนานำ เนี่ยพี่น้อง เป็นไม้มงคลที่ทางช่องกะโป๋ Channel นะครับ นำเสนอในคลิปนี้พี่น้อง พี่น้องชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel นะครับ กดกระดิ่งนำ ท่านยังจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป คลิปนี้นะครับ กะโป๋ Channel นะครับ อำลาพาจากพี่น้องโดยภาพของไผ่มงคลนะครับ ไผ่น้ำเต้า บ่าวกะโป๋ ทีมงานกะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม